ปีเดียวแล้วผู้บัญชาการ3
อืม
ปีก็อยู่แค่นั้นเดี๋ยวก็เคลียร์ได้ คือพี่ก็ฟังจากดิวแค่นี้แต่พี่ยังบอกเลยว่าฝากพี่น้องถึงว่าไม่มีใครมาเคลียร์หรอก
ครับ
เพราะมันเข้าหาพี่ยากพี่ไม่เอา
อืม
ของพวกนี้คือว่ากันตามแล้วใครที่ไปรับเงินเขามาเพื่อจะมาเคลียร์แล้วไม่เอามาไม่ได้มาถึงพี่หรอกนะ
อืม
อืม
ต้องบอกตรงๆว่าพี่ไม่รับเขาก็รู้อยู่แล้วพี่ไม่รับแต่ไปเอาเงินเข้ามาเสือกินเปล่าคุณต้องไปรับกันเองนะแล้วไปไล่กันเอง
แล้วท่านได้มีนโยบายยังไงกับกลุ่มคนเหล่านี้
คืออย่างนี้เขากล้าที่จะบอกว่าเขาให้เงินใครมา
อืม
อืม
ถูกไหมเขาก็ไม่บอกกันอีกแหละแต่ใครที่ไปรับเข้ามาก็ต้องรับสภาพนะพี่ว่า
อืม ด้วยความเคารพเป็นคนธรรมดา
คือ เป็นคนธรรมดาอย่าถามเยอะแล้วแต่ว่าถามจัง
ไม่มี ถ้าลอง เมื่อเช้าได้สอบอะไรเขาไปบ้างหรือยังคะเขาให้การว่ายังไงบ้าง
อันนี้คือเบื้องต้นเขาขอเราเมื่อเช้าที่พี่ไปเนี่ยพี่แค่ ไปดูว่า
อืม
เขารวบรวมพยานหลักฐานอะไรทรัพย์สินที่เขามีอยู่อย่างเขาเปิดเซฟเนี่ยเขาเปิดต่อหน้าการเก็
ครับ
บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับทรัพย์สินที่เราจะต้องทำการตรวจยึดเพื่อเอามาพิสูจน์ทราบเพราะมันจะต้องไปอยู่ในเครื่องของกระบวนการฟอกเงินด้วยเดี๋ยวต้องเพราะพวกนี้มันเป็นมูลฐานความผิด
อืม
ฟอกเงินก็ต้องยึดทรัพย์อันนี้ก็ต้องไปสู้กันในเรื่องของ การสอบสวนอีกทีแต่เราเก็บหมดแล้วนะ
แล้วอย่างตัวดาราสาวนี่จะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ายังไงบ้าง
อันนี้ต้อง ยังไม่ได้สอบเขาเลยเมื่อเช้าเราเพิ่งเข้า
อืม
นะครับยังไม่
โดยหลักทางกฎหมายแล้วเนี่ยในเมื่อคุณเป็นสามีภรรยากันเนี่ยการรู้เห็นเนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงไปถึงไหม
คือในสมมติถ้าในพฤติกรรมอ่ะมันใช่แต่มันไม่มีหลักฐานนะ
อืม
เข้าใจไหมเวลาขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมเขาดูเรื่องพยานหลักฐานเป็นหลักเรื่องนี้มันละเอียดเรื่องพยาน
อืม
แต่ก็หมิ่นเหม่ใช่ไหมกับการที่คุณเป็นสามีภรรยา
หลักฐาน ใช่ใช่ครับแต่นี้ ก็ขอให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนดีกว่านะพี่
แบบนี้ก็ต้องเชิญมา
ต้อง
ต้อง
สอบถามนะคะ
เชิญ
เชิญหมดแล้วครับ
อืมคือวัน
แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมึงไม่ได้ว่าก็มา
ถ้าลองนิดเดียวคุณดิวที่มาพบวันนั้นนี่เขายังกังวลอย่างอะไรไหมเขาขออะไรเราไหมคะ
คือกังวลเรื่องของความปลอดภัยอะครับเพราะมันทำให้
อืม
มันไปกระทบ พวกเว็บต่างๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราดำเนินการเขาก็ห่วงเรื่องความพี่บอกว่าเรื่องความปลอดภัยอ่ะพี่รับไว้ให้แล้วคุณดิวเองเขาก็มีทีมที่เขามี
อืม
private security เข้ามาของเขาเองเลย
แล้วตอนนี้ท่านรองต้องเรียกคุณดิวมาอีกไหมในเมื่อ
แล้วเราครับ ไม่ละครับในส่วนของคุณดิวเขาก็จบในส่วนของเขาแหละ
อืม
เห็นไหมครับเพราะเขาถือเป็นคนที่ให้ข้อมูลแล้วเรามาทำการขยายผล
อืม
อืม
นะครับในส่วนของเขาไม่เกี่ยวแล้วเขาก็ได้ใช้ชีวิตของเขาแต่เราก็จะดูเรื่องความปลอดภัยให้มีอะไรปุ๊บเนี่ยก็ดิวให้ยิงตรงมาที่ที
แต่ว่าข้อมูลของดิวก็น่าจะเป็นประโยชน์อืม
ก็ครั้งนี้ก็เหมือนคุณดิวเป็นจุดเริ่มต้นในการ
เอ็มพี่ ใช่ครับใช่ใช่
มาถึงณปัจจุบัน
อืม
ใช่ครับ
อืม ครับ
โอเค
ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณมากครับท่าน
ขอบคุณมากค่ะ
เลย ชอบถามเนี่ย
<laughs> ถ้าลองเห็นพรุ่งนี้จะมีแถลงข่าวด้วยใช่ไหมคะเรื่องนี้
ไม่ใช่แต่พี่ไม่ได้ไปนะพอดีพี่ฝึก
อ๋อ
balance horse อยู่ที่ค่ายนเรศวรวันนี้มีประชุมกตลเลย
ค่ะ
ก็ให้ทางสทกับท่านหัวหน้าชุด DS ของคุณท่านรองผู้จัดการวิวัฒน์ธรรมชำนาญกับท่านผู้บัญชาการวรวัฒน์เป็นคนแถลงข่าวนะ
อืม
สักกี่โมง
ครับ น่าวันนี้รวบรวมพยานหลักฐานน่าจะมาสัก10 โมงมั้ง
อืม
อ๋อ